ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับวันนี้มาบ้านอาจารย์อนันต์ครับ <coughs> วันนี้เมนู ซั่วกบครับ นี่กบ นี่ ซั่วกบครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศรอบบ้านครับ ไปดังไฟไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ต้มกบครับ ต้มไว้ซั่ว ใส่ผักแพรวครับ เดี๋ยวใส่คุณแม่เพี้ยนจัดการครับมื้อนี้ ผักแพรวกัน หลายครับผักแพรว นี่ ครับปลาผักแพรว เดี๋ยวเก็บมาใส่ ซั่ว กบครับ เดี๋ยวรอติดตามชมเลยครับ วังหันว่าสิ สุโอว่าสิผัดเผ็ดครับบัดนี้เปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผน
ต้องเผา
อันนี้ย่างเพื่อยังครับนี่
ให้เลือดมันกล้ามเวลาเข้าไปคั่วนะเลือดมันจังบ่เหี่ย
โอ้เหลือจำเฮียครับคุณแม่เพิ่นว่าครับผม
มันหอมพร้อม ทำให้มันหอมไงเพราะว่าเราเผาหนังมัน
สูตรโบราณโบราณบ่ครับนี่
จ้าสูตรโบราณ
สูตรโบราณเพิ่นครับ
ต้องเผา ให้หนังมัน แตกแปะจักหน่อยแล้วก็ล้างหนังมันออก มันสิหอม
ค่อยหอมครับเพิ่นว่า ใส่สูตรกะสีครับสั่วเอาครับ
ย่างกระทะผู้ใดมาล้างไว้เจ้าบ่
ชิ้น ผมแล้วผมว่า ต้มใส่กระทะนะ มันจึงสิเบิ่ง ใหญ่ไหมครับ
อาจจะเปลี่ยนหม้อจ้ะ
ครับ จังเปลี่ยนโอ้จังใส่ก็ได้ งานรอบ ติดตามไปเรื่อยครับ
มีแต่แผงโทรทัศน์ได้โทรทัศน์บ่มี
อ๋อ นี่ครับเฮ็ดให้หนังมันแตกครับ
ตู้เย็นมี ตู้เย็นมี
ครับ
เตาแก๊สมีแต่ว่าบ่มีถังละแก๊ส
โอ้ยบ่เป็นหยังเขาซื้อกินเอาดอกทุกมื้อ
ให้เอาคันเขาอยากนั่นไปเขาหาไปใส่
แต่เขาก็ มาซื้อมากินอยู่ดียามมื้อแลงเขาก็
มากินนี่ยังมาแลงไปนอนก็ได้
กลับไปนอนครับแม่นกลับไปนอน ดีแล้วอยู่ใกล้กันท่านดอกเดี๋ยวสิเว้านำครูเพี้ยนให้ดอกนำอาจารย์ให้ดอกท่านดอก
ตะกี้มันคือบ่บอกมันพากันไปเซาอีหยัง คือละ300
นี่ครับได้แล้วครับบัดนี้เดี๋ยวลงครัวครับบัดนี้
นี่ หอม นี่ข้าวสวน
สุดยอดเลยครับสุดฝีมือเลยนะครับสวย
อีกจักหน่อย ตัวนี้อีกจักหน่อย
มันก็สิบ่ค่อยคาวพร้อมเนาะครับแม่นบ่ครับ
มันบ่คาวค่ะเราเฮ็ดจั่งซี้มันยังมันบ่ออก
เมี่ยงมันออกเนาะ เมี่ยงมันออก
บ่ได้มันสิบ่คาวเพราะว่าเวลาเราคั่วเราบ่ล้างอีกเด้นี่
เนี่ยสุดยอดเลย นะ
คือแม่ปิ้งคือล้างแล้วนะ
ล้างแล้วมาในครัวเลย
อันนี้คั่วคั่วเลยคั่วแล้วก็ลงใส่หม้อ
อ๋อครับ ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับวางลงแล้ว จ้ะ สัวใส่กระทะเลยครับมื้อนี้ ต้องเผาตะไคร้จักหน่อยครับ นี่
เขาก็ให้มันเหม็นเขียวเขาเอิ้น
อ๋อครับ มันจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกบ่ครับ นี่เพิ่มความหอมขึ้นมาอีก สุดยอดเลยดิ สูตรดั้งเดิมครับ ใส่ตะไคร้ลงไป สุดยอด ซั่วได้สีบ่ครับนี่ มันได้สีบ่
นี่ก็เนาะ
โอ้
ไอ้แม่ก็เอาแต่ขี้มันออกซื้อได้ดิ
ได้สี โอ้ ต้มเป็นโต
เป็นตัวสัก
นี่ โอ้นี่มันเฮ็ดให้เลือดบ่มี
นั่นมันก็สิบ่มีเลือด มันก็สิบ่เหม็นคาว
โอ้ นี่ครับ สูตรของคุณแม่เพิ่น
นี่ก็เอาขี้ขอดก้นกบออกสิ ค่อยลงไปเลย
ลงไปเลยเพิ่น
นี่วิธีคั่วกบนี่มันสิเหม็นเนี่ยค่ะเขาบ่เอาขี้ขอดก้นมันออกนี่
โอ้ครับ ครับ นี่สุดยอดครับ
เขาบ่เฮ็ดจังซี่มันก็แดงจึ้งครึ่งบ่ล่ะ
มาสูตรใดอันใส่สูตรนอนมามื้อนี้ป่ะ
โอ๊ยแม่แฮงใส่ประจำดอกสูทนอนน่ะแม่บ่ได้เกี่ยว ออก
นี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อย
ต้มแล้วบัดนี้ก็เอามาฉีก
โอ้นี่แหละมันเหยียดคิงนิ่งเขาว่า สุดยอดครับ แปะเรือยังมานี่ครับ เรือคาละดิ มา ใส่คาครับ ใส่คาลงไปครับ นี่ ต้มสัว ไปมานี่ไปเก็บ ใบมะขามอ่อนครับ นี่ทำไปหาเก็บ ใบมะขามอ่อนครับ นี่ครับ พืชผักสวนครัวครับเต็มเลยครับนี่มะอื้อ พี่ตัวไปยังทางนั้นโอ้อะไรเงี้ยตัวกันนะเว้ย อันนี้ปลูกข้าวโพดครับนี่ข้าวโพดกำลังเกิดครับนี่ ข้าวโพดครับ นี่แบบขามอ่อนห้อง นี่ ใบจากเหี่ยจักหน่อย เพราะว่าแมงกินูนมากิน เอา หูดเอาเลยบาด
เอายอดบ่ครับ
เออเอายอดอ่อนมัน
ยอดอ่อน
นี่ หูดเอาสิเลย หูดทิ้งใส่หม้อใส่หม้อรถ พวกตัวไปนอนใส่เมื่อคืน
คือนอนอยู่นครพนมเลยครับ
โอ้ท่านได้เขารีสอร์ทบ่พอดีแล้วกุญแจไปเลย ไปบอกให้ละ น้ำเพิ่น บ่ยากจังเม็ดอยู่จังซี่ เราให้อยากให้ไปเขาไปอยู่
อะไรอย่างนี้ถึงอยู่บ้านหน้าบ้านเลย แพทบอกว่ากลับมาก่อน
แพทบ่ แพทอยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ครับบ้านนี่แหละบ้านพี่อ้วน
เอาห้องมาใส่ไหม
ของมา
ห้องมาเสียเงินอีก <laughs> อ๋อเศร้าแล้ว บ่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
ผมสุดยอด ใบมะขามอ่อนครับ ใส่ซั่วกบมื้อนี้ สุดยอดเลย นี่บรรยากาศครับ ยามมื้อแลงพอดี กินซั่วกบกันครับ มานี่ครับ มาเส้น ใส่เลยครับนี่ นี่ ปิดไว้ครับ ใส่ใบมะขามไปแล้ว ปิดไว้ ข่าตะไคร้ใส่ลงไปเหมือนกันครับ ยอดเลย
ฉีก
นี่สีกเสร็จแล้วครับนี่
ฉีกออก
สีกแล้วก็ซั่ว โอ้เปื่อยพอดี เรียบร้อย
คราวนี้เราก็ไปปรุงน้ำซุป น้ำอ่อมน้ำ แล้วเลยเด้
เสร็จข้าวเดียว
บ่เฮ็ดดุนเด้ แล้ว
บัดนี้เฮาไปซั่วอยู่ในหม้อคือเก่าบ่ครับ
เทบึ้มลงมากินเลย
อ๋อ
แล้วก็ไปปรุงน้ำซุปมันสักก่อนนะเทอันนี้ลงใส่กับ นี่
อันนี้พอใส่เลยดิ
อัน
อันนี้เก็บมาเพื่อซื้อครับ
ผสมแต่แม่ยังไปเก็บมาอีกเลยมั้งค่ะ
เอา
แต่แม่ยังไปเก็บมาอีกเลยใช่แล้วแม่ไปเอาหาบ้านอยู่ในหัน
นี่
นั่นแหละเนี่ยใส่มันอีกอันนึง
โอ้นี่แนวใส่อีกครับนี่
มีใบ ไอ้
เอียงก็เนี่ย
กะเพรา
กะเพราสนอกเออใบกะเพราครับนี่ใบกะเพรา
กะเพราแล้วก็มีอัน ใบมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อน
นี่ส่วนที่เหลือนี่ใบมะขามอ่อนนำบัดนี้จะไปปรุงน้ำซุปให้อร่อย
ซุปให้อร่อย
ชิมดูได้เลยค่ะเอานี้ลงใส่แล้วก็กิน
กับผักแพรวนะครับกับหอมมันบ่ครับใส่ ใบกรูดเราต้องสีก่อน เพื่อความหอม
ฉีกจับปูนเอาไว้
ยอดเลย นี่ครับเอาลงแล้วบัดนี้
เบ้า
โอ้ท่านเอาในลงเอาซุ้มเครื่องปรุงลงก่อนมาครับ
เอาลง เออเอาเครื่องปรุงลงไป
นี่ โอ้สุดยอด เมนูนี่
เอาสังกะสีออกไปด้วย
สังกะสีออก
ไปใส่ลูกไปสังกะสีไป
นี่ครับ
โอ้ยแต่แล้ว ปลูกแล้วละใส่บักพริก
เมนูเรามีสองอย่างไหมคือทอดหมูตำแตงครับ นี่ เราจะปรุงก่อนครับ
ป่น
ป่นลงครับ
ไม่ชอบเผ็ดมากนะ ข้าวคั่ว
คั่วลงไป
ตัวซิ่งดูกันนะ
นี่ครับ โอ้ลมเย็นใช่ปะ เดี๋ยวหอม เดี๋ยวหอมเดี๋ยวหอม
หอมใส่ที่หลัง
มาครับ
ลงก็ โรยหน้าด้วยหอม
โรยหน้าด้วยหอมครับ
ใช้กระสอบสันเมยก็ทาคนอยาก
ครับ นี่ ใส่ลงไป
ปรุงรสอันนี้กลมกล่อมแล้วยังเดี๋ยวชิม
กลมกล่อมเลยครับเอาเลย
ว่าแบบว่าเอาตอนอันนี้ชิม อ่ะ
โอ้นี่ครับ สุดยอดครับซั่วกบ อบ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 
กะทิอีกจังหน่อยไหม ตัวสดไม่ได้เหรอ
โอ้ น้ำลายไหลละทำนี่ก็ได้ นี่ครับ
ชิมก่อนชิมก่อนตัวเองชิมไม่ฟัง
ชิมเลยครับ
ของเพื่อนไหมมันบ่ฮ้อน มันบ่เดือด
เป็นไงครับ
เห็ดมามีแต่นี่แหละแซ่บ
โอ้ย
เอาชิมตัวเองชิม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ถ้าเห็ดมามีแต่นี่แหละแซ่บ
เสียบ
มามาเท้ามาสวบ
นี่ครับซั่วกบ เสร็จแล้ว
มาเขามา
โอ้สุดยอดเลย
เอานี่เอานี่เอากุ้งมาซิม
น้ำลายไหล
กุ้งค่ะไปชิมไหมคะ ค่ะอู้ผู้ใดเฮ็ดโอ้
ผู้เพน
โอ้ยโม
เฮ้ยโม่นั่นแล้ว
เอาเอาชิมก่อนเลยค่ะคุณพี่ชิมก่อนเลย
ชิมให้เพื่อนแล้ว
แตกก็แตกมา
แซ่บแซ่บแตก
โอ้ยแบบนี้ว่ามีของมาฝาก
ใครเห็นไหมว่าแซ่บอันนี้เชื่อ
โอ้แซ่บอี
แซ่บปะ
ครับ
ฮะ
สุดยอด
เจ้ายังมาเปิดมาผู้มาหอยเด้ตีเด้ ที่ว่าคนพามา
บรรยากาศครับผม
เข้าแล้วพ่อลูกแม่
มาครับพี่น้องเสร็จแล้วครับบัดนี้
เอาค่ะ
ทาคุมิ
เวลาจะไปบัง
บ่เป็นหยังบ่บังบ่บังครับบ่บังบ่บังครับตรงนี้ครับบ่บัง
นี่แหละพรีเซนเตอร์
เหมือนกันนะ
เห็นบ่เห็นอะไรบ่
เห็น เห็นว่าน้ำม่วงสิเนาะ
เออเห็นรอยเห็นหน้าหมู่
จะว่าตักเยอะเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวมันจะมาเปลี่ยนอันนี้
ทั้งหนาคนอื่นนะ
มาชิม
โอ้ฮอตฮอตฮอต
เดี๋ยวคุณพี่ต้องนั่งฟัง
เขายังปั่นเขาทีเดียวเลย
เห็นว่าโจกินเขาเนี่ย
เขาแน่จ้ะ
กินแล้วผมกินมื้อนี้
โอ้ย
โอ้กินมื้อนี้ว่าซั่นกินหน่อยพ่ออะไรจ้ะฮอต
ตั้งเขาซื้อแล้วเนี่ย
นี่ออมโอ้อันซั่วกบเนี่ยจ้ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสูตรคุณแม่เพ็ญเพิ่นครับ
อีกจานนึง
โอ้ยโตก็ตีกัน
เอายัง
รอจุ้ง
พอแล้วพอแล้วคุณ
เขียนนั่นถึงบ่ อย่ามาว่า
เถิงเถิงเถิงไม่ยากไม่ยาก ผมอยู่ไม่ยาก
ของอีล่าคืออะไร
มื้อเช้ากินจุเนื้อ
ของปิมคืออะไรคะ
ลาบเป็ด
จุ้งเหรอ
จุ่ม
มื้อแรกกินซั่วกบ
รอกินจุ้ง
กับปู
กับปู จุ้งกับปู ชิมเลยได้ไหม10 ตัว ชิมได้ไหม10 ตัวกุ้ง10 ตัว ขอชิมนะ เอา5 ตัวพอเหรอ แกะไหมเนี่ย
แกะ
เดี๋ยว
จะสิปั่นเขาสั่งไงค่ะพี่
มันร้อน
แม่พี่จำโคตรป่วยอย่างไม่ปั่นเขาก็กินนะ
ป้าเหลือเนียงเนี่ย
ใช้ต้องเสียอะไรก่อน
ร้อนมาก ไม่พอนะพ่อลูก
ไม่ดังยังติดลูกข่างปากเจ้าแต่ยังไม่
แต่ผมไม่ท่วงอยู่
โอ้ยเขาจนแหงค่ะ แม่แม่หนูโห
แต่เป็นงานปีไก่
บอกแล้วเนาะ
พ่อเดี๋ยวไปงานเงี้ยจะไกลอยู่
ไปกะที่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวผู้ใด
ไปเห็นแต่กลางเว้นหุ่น
เปลี่ยนต้องรอแป๊บนึง
ป่านนี่
พี่นั่งตรงนี้
มันตายหรือยัง
เพราะว่ามันเจ้าเดียว
ตายแล้ว
พออยู่จับ
มาทาคุมิอายิ
อย่างไรเขาว่ากินเขาเลยแบบเราปาก
ภาษาประเทศเหมือนท่านเนี่ย ทาคุมิเฮาไหนลูกทาคุมิ
ร้อน
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะกุ้งให้เนาะ
มันร้อน
เดี๋ยวคุณยายแกะกุ้งให้ โอ้ยห่อนเลยเลย
พี่โมมีคุณยายกุ้ง
เขาบอกว่ากินเปลือกมันมีประโยชน์นะลูกนะคือนั่งไก่ใช่บ้านย้ำว่าแม่โอ้ยไก่อุบาเถอะมากว่าแม่ย้ำมา
พี่ยังเคยไหมเนาะ
ต้องทอดหมูบ่ล่ะ
ครับ
สุดหลวดคือจังนายอดทั่วนี่ไหม ว่าแม่
โอ้ยแกงเขาเลยแบบนี้
ใช่ครับ
รุดปากรุดปาก
แซ่บ
มาเริ่มแม่ค่ะเอาอันนี้ก่อน
ของอีล่าใส่ตรงนี้ดีกว่า
ปืนก่อน
เอาเอานั่งลงได้
ขายครับ
นั่งตรงไหนล่ะ
ปู
โอ้ยสุกแล้ว
โอ้ย ถ้าคุณมีอายุ
เอาสอบ
ช่ำแล้วลูก ใส่สมมาที่นี่คือสินะ โอ้ยหอน
เขากินดิบไม่กินเหรอ
หอนแห้งหอนแห้ง ซ่อมลูก ลูกน้อยซอยซา ลูกกิน
มันบอกว่า
วะ ก็ยังก๊อกก๊อกก๊อกนะคือบาดอยเลยวะ
นี่อำเป็ด
ขยับไปลูกขยับมา
เขียนเขาอีกแล้ว
ขัวบ่
เราเดี๋ยวนี้เขียนเขาเลย
ขัวบ่
ขวมั้งนี่มันขวเลย
ขัวบ่ บ่บ่บ่ ไปขวงได้แม่เป็นผู้เฮ็ด
มันสุกแล้วแต่เอาเลือดใส่
หมดหมด
เอากินเลย เอา กินหาตัวกับพ่อแหละ เอาข้าวใส่ด้วยนะจะได้อร่อย
มันจะเริ่มต้นได้ไหมอะมันเจ็บลิ้น
เอ้า
เอาไปยังที่ เจ็บลิ้น
อ๋อตรงนี้ก็รู้สึกเจ็บๆเหมือนกับเป็นตุ่มแต่ข้างโคนลิ้น ที่ติดกับเหลือกไก่พุ่นล่ะ
ให้อ่าน
อ่าซองเบิง
มันบอกข้อง
เอาใส่ตัวนู้น
มันเป็นซ้ำนี่แม่10 บาทไหมครับ
เอาใส่ตัวนี้ลูกใส่
เออเป็น
เป็นยาป้าย
แบบนี้ก็ได้อะ
ซ่องเอออยากไปล่ะ เธอเดียวกับเศร้า
แมนที่เดียวเขาเลยดีครับ
เขาเจ้ากินร้านไปเนาะ
ไว้ เราไปไม่ไป เราไปนอนนี่เลย
ให้มันได้ไปมันยังปรุงได้ ปรุงได้มันขึ้นมันได้ไป
ว่า
ถ้าไปไหนครับคุณบ้าน
ไหนเอาไหนออก เอาหัวอร่อยออก
ไข่กับแพงละ60นะ75เมื่อมาขาย ลูกกลางเพิ่นบ่
ที่เขามองนอกอ่ะเปิดร้านขายไก่
หมอ
เอาคู่กันเขาคู่กันอย่างนู้นเนี่ย
เอา
สิจ้ำบ่ได้ปั้นใส่ท้องเสียค่ะ
โอ้ยสุดเสีย
เอาข้าวไปลูก อันนี้มันไม่ร้อนละ
อร่อยจริงนะ
เอาคำเล็กๆมันจะได้จิ้มด้วยเหนียวคำ
เอาสดบ้า
เล็กๆก็พอ
แต่มาบ้าน
สด
เอา
อยากกินไหน
ข้าวจิ้มเพราะฉะนั้นแม่ ตำแต่ง5 บาท
อืม ถ้ามี5 บาทเอา
แสบไปเลย
เพื่อน
เกิน
เดี๋ยวทำไปพูดนาย ถ้าเป็นมุกกุ้งนะ
โอ้
บอลยังไม่หมดค่ะ
มึง
ไอ้ลาบเป็นไหมบ้านกินนะ
มึงปลาแดกพี่น้องมึงปลาแดกปลาแดก
เดี๋ยวขัว
มึงปลาแดก
ลูกบ่กล้ากินขัวก่อน
อืม
มึงปลาแดกได้นี่
เอา
เพื่อกล่อง
เอาลูก
คุยกับกล่อง
เอาเลยกินเลย
ปลาแดกครับปลาแดกครับ
ไม่ได้คุยกับใครได้คุยกับกล่อง
อร่อย
อื
เชื่อเหมือนกันแปลกเนี่ย
เที่ยวไปไม่ได้
ปลาแดกบะเค็มมันกับบ่ใช่แล้ว
แปลกเข้มสิน้อง
เนี่ยเลยเฮ็ดปลาแดกบ่เข้มให้มันเป็นปอบ
มันหวาน
หวานไหมอะไรหวาน ซอสอะไรนะ ทาคุมิอายิ ทอง
แล้วไปจำ ตอนอาทิตย์จะไปต้อง
เรียนทองเป็นเดือนพอแล้วเนาะทาคุมิ อายิ
อร่อยไหม
กินได้ ว่าบางนาไอ้ว่าอิ่มได้บอกให้
เพื่อนอ่ะ
ลูกไปเอาปูมาให้ลูก
หัวแต่ผู้สาวมาเนาะ มื้อนึง เงินเดือนเสียเงิน
มาเฒ่ามา มาเฒ่ามา เอาน้ำเฒ่ามาได้กระเชียง
ยืดหลายไป
ฝากข้าวไว้หน่อยนะ กินด้วยกันสิ สองคนรับผิดชอบแล้วเนี่ย ทำเล็บอ่ะ
โอ้ยถูกแล้วอาจารย์
หลวงพ่อสู้ตาได้บอกเขาบอกว่าตังเลยแล้ว เขาบอกเจ้าสุกสุกเขาเป็นคนกับจิตว่าสุกว่าสุก
ปูมา
ปู
เอาปู
เพื่อนอ่ะมีแต่ผู้เดียวเด็กกินมาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ไปที่เด็กกินน้ำมาเนี่ย
ตัวละ10 บาทบอก
20 บาท
ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาท
เอาก็ถูกแค่
ขายในยำก็ตัวละ20
เนาะ
มึงขอยำให้เนาะ ขอยำให้
คันร้อยนึงมันให้11ตัวสั่นโอ้เขาเอาเท่าละนี่ละ
ซื้อแต่อยู่ที่ร้านนั่นบ่ค่ะร้านใด
ที่ตลาดนะ
อืม ปูไงท้อง
ยิ่งเย็นผมนะ
ปูหน้าบ้านน้องแซ่บกว่า
แกะให้ก่อน แกะเดี๋ยวเขาจำมาลูกเด้อ จำดอกมาเด้อ
จับดอกปั่นมัน คือปูหน้าเลยสิบอกครับ
หนึ่งสอง
มันมีวันคือปูหน้าว่ะเท่าบอก
โอ้ยปูว่าสด ปูไม่สดเท่าไหร่ลูก
ก็เฉพาะขายถือ
คุณพ่อตัวละ10 บาทเนาะ
โอ้ยเขาสูบปูยังรู้ไม่ถึง คุณตาคุณจิกัดการให้โอ้หอด โอ้ย
อยากกิน
เอาทากุมิอายิมาใส่ตรงนี้
ทางที่มันบ่เป็น ยำบ่ได้เลยแห้งเจ็บ
ให้มันเย็น
เอามายำทางที่มันเจ็บ บ่ถูกปานใด
เดี๋ยวดูกล้องก่อน
เอาสิได้รูปบ่บัดนี้
ไปกล้องครับ แล้ว ได้หลายละ นี่ครับบรรยากาศอยู่ใน
ข้าวจ้ำ
กินข้าวกินน้ำครับแรงครับ
กินครอบครัว
กินไม่ได้
ครอบครัวครับ ครับบอกกันไหมครับนายตัวครับผม